ท่านผู้สิ้นกิเลสแล้ว ท่านไม่มีงานนะจิตใจท่านว่างหมดความขี้เกียจขี้คร้านเป็นข้าศึกของการก้าวเดินเพื่อความพ้นทุกข์นะการประกอบความเพียร อย่าถอยหลัง ให้ก้าวหน้าตลอดไปการถอยหลังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ วันนี้วัน เริ่มเข้าพรรษาแล้วนะ พระเณรเราให้ ต่างองค์ต่างเข้มงวดกวดขัน ในข้อวัตรปฏิบัติ กำจัดกิเลสตัวขี้เกียจขี้คร้านออกให้หมด ทำความเพียร ตลอดเวลาเว้นแต่หลับเท่านั้นนะ ให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ กำจัดกิเลสตัวขี้เกียจขี้คร้านเป็นตัวสำคัญมากทีเดียว ให้พากันกำจัดนี้ออกให้ได้ การประกอบความเพียรตามแต่ความสามารถของผู้ใด อันนี้กำหนดให้ไม่ได้นะ ประกอบความภาคความเพียรนี้ <coughs> เอาซะจน คือเอา กำลังเจ้าของเป็นประมาณเลยเรื่องความภาคความเพียร บางคืนไม่คืนไม่นอนก็มี ประกอบความเพียรตลอดเวลา นี่เรียกว่าความเพียร เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา เอา ธรรมะนั่นละเข้าเป็นหลักเกณฑ์ในหัวใจ ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ และไม่ไปไหนด้วยใน พรรษานี้เข้าพรรษาที่นี่ไม่ไปแรมวันแรมคืนที่ไหน อยู่นี่เป็นประจำ ประกอบความภาคเพียร ประจำอิริยาบถของตนใน บริเวณ ที่เราจำพรรษานี้นะ พากันตั้งอกตั้งใจ การประกอบความภาคเพียรเป็นของสำคัญมาก กิเลสตัวใดก็ตาม จะไม่หลุดลอยไปจาก ความเพียรนี้ได้เลยความเพียรเป็นของสำคัญ กำจัดให้หมดจากหัวใจ เมื่อความเพียรหมดจากหัวใจ เมื่อกิเลสหมดไปจากหัวใจแล้ว จิตใจว่างเปล่า ท่านทั้งหลายฟังคำนี้ให้ดีนะ พอจิตใจ มันว่างจากกิเลสไปหมดแล้ว นี่โลกว่างหมดจิตใจว่างหมดเลย เรียกว่าหมดงานทำ ไม่มีงาน พระอรหันต์หมดงานทำ ไม่มีงานใดมาทำอีกแล้ว กิเลสตัวเป็นข้าศึก ต่อความภาคความเพียรก็กำจัดมันออกหมด เพราะนั้นเป็นกิเลส เอาให้ขาดสะบั้นไปจากจิตใจหมดแล้วว่างเปล่าหมด ท่านผู้สิ้นกิเลสแล้ว ท่านไม่มีงานละ ท่านจิตใจท่านว่างหมด เรียกว่าจิตใจว่างโล่งหมดเลย อยู่ที่ไหนว่างตลอดเวลา ท่านไม่มีงานทำละ พระอรหันต์สิ้นกิเลสแล้วหมดงาน ไม่มีงานอะไรที่จะทำอีก งานก็คืองานแก้กิเลส กิเลสสิ้นไปหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรเป็นงานเป็นการ ให้ยุ่งยากปากหมองเหมือนแต่ก่อน ให้พากันตั้งอกตั้งใจ พอจิตว่างจากกิเลสนี่แล้วมันว่างหมดละ จิตนี่ว่างเปล่าไปหมดเลย โล่งหมดเลยจิต ให้มันเป็นในหัวใจนะ มันชัดเจนเอง ดูในหัวใจใคร ก็ไม่เหมือนดูในหัวใจเราที่กิเลสสิ้นซากลงไปหมดแล้วจากหัวใจ ใจนี่ว่างหมดเลย ไม่มีงานทำ ให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ กำจัดกิเลสออกจากใจนะ อย่าพากันขี้เกียจขี้คร้าน ความขี้เกียจขี้คร้านเป็นข้าศึก ของการก้าวเดินเพื่อความพ้นทุกข์นะ ตัวนี้ตัวสำคัญ การประกอบความเพียรอย่าถอยหลัง ให้ก้าวหน้าตลอดไป การถอยหลังไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ ต้องก้าวหน้าตลอด จึงเรียกว่า เดินเพื่อความพ้นทุกข์ วันนี้มีเท่านั้นละ ไม่พูดมากแล้วนะ เอาละ พอ พอเท่านั้นละ